ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็จะพามา ปลูกต้นจำปีครับจูปลูกต้นจำปีใส่กระถางครับนี่ครับอันนี้ นี่ครับต้นที่เราเตรียมไว้ครับเราซื้อมาตามร้านขายต้นไม้ครับต้นละไม่กี่บาทครับหลักสิบครับ นี่ถุง นี่สิ่งที่เราเตรียมก็คือดินครับดินเราก็ซื้อมาจากร้านขายต้นไม้แล้วครับ กระถางครับกระถางแล้วก็ ใบไม้ครับใบไม้แห้งที่อยู่ตามใต้ต้นไม้แล้วครับที่เราเก็บไว้ได้เก็บมาเลยครับ นี่เราเก็บมาแล้ว แล้วก็ใส่รอง ก้นกระถางไว้นิดนึงครับเผื่อไม่ให้ดินมัน ตอนใส่ดินดินจะได้ไม่รั่วลงก้นกระถางครับแล้วก็จะเป็นปุ๋ยชั้นดีในอนาคตนี่ครับมาแล้ว ดินของเรานี่มือจิ้มดึงออกเลยฉีกออกครับนี่ฉีกถุงนี่มาดูดินของเราสวยครับ นี่ ใส่ลงไป เอาดินเทลงไปครับเทลงให้พอประมาณนะครับไม่ต้องใส่เยอะมาก นี่ ครับนี่แล้วก็มือเขี่ยเขี่ยเขี่ยลงผสมกันเข้ากันสักหน่อย อ่าแล้วก็ใส่ก้นก้นกระถางประมาณนี้ครับ นี่ต้นไม้ต้นที่เราเตรียมไว้ คือต้นจำปีครับนี่มาดูดอกสวยๆเลยกำลังติดดอกครับนี่ มีสองดอกครับที่มันกำลังจะออกอีกดอกหนึ่งครับนี่ดอกสวยๆบอกเลยครับหอมมากครับดอกนี้ ครับนี่วิธี ถุงของเรา วิธีเอาถุงออกของเรานี่ครับบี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 บแบบนี้ครับจะง่าย นี่แล้วก็ค่อยๆดึงถุงออกครับนี่มือจับก้นถุง อีกมือหนึ่งก็จับประคองลำต้นไว้ครับ นี่เราก็จะดึงออกได้ประมาณนี้ครับนี่ราก ของเรา นี่รากแน่นๆเลยรากเต็มๆเลย ครับนี่ วางไว้ ระหว่างกลางกระถางครับตั้งไว้นี่กดลงสักหน่อย แล้วก็เอาดินเลยครับดินที่เราเตรียมไว้เทครับเทให้เต็มกระถางครับ อืมเทเข้าไปครับ เอาให้เต็มไปเลย นี่มือเขี่ยเขี่ยเขี่ยลง อืม นี่เราก็กดลงสักหน่อยครับ เพื่อ เวลาเรารดน้ำดินจะได้ไม่ยุบลงเยอะครับ นี่ เดี๋ยวไปหาถาดมา รองก้นกระถางสักหน่อยครับ นี่เราก็ได้แล้วครับถาดของเรา นี่เราก็จะลองแบบนี้ครับก้นกระถางนี่ เราถาดรองก้นกระถางมีประโยชน์นะครับเวลาเติมน้ำเข้าไป เติมน้ำเข้าไปเต็มนี่นี่น้ำก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับ น้ำก็จะมาเต็มกักเก็บไว้ตรงนี้ สมมุติอยู่ได้ต้นไม้ก็อยู่อยู่อยู่ได้หลายวันครับ อืม อันนี้สำหรับคนขี้เกียจครับขี้เกียจรดน้ำ ก็ไม่ต้องรดทุกวันครับ นี่ครับของเราต้นของเราก็จะได้ประมาณนี้ครับ นี่ปลูกปุ๊บออกดอกปั๊บเลยโอ้โหสวยงามครับ นี่แล้วเราก็มาทำต้นต่อไปเลยครับ ตอนนั้นเสร็จแล้วครับ นี่ก็ทำเหมือนเดิมนะครับใบไม้รองก้นกระถาง นี่ดิน รองพื้นรองก้นกระถาง นิดนึงนั่นแหละครับก็จะได้ประมาณนี้ อืม เหมือนเดิมทุกอย่างครับขั้นตอนก็เหมือนเดิมง่ายๆครับ ต้นที่สองเตรียมตัวครับนี่ได้แล้ว นี่ก็ต้นจำปีเหมือนกันครับ ซื้อมาคู่กัน นี่แต่ต้นนี้ยังไม่ได้ออกดอกครับวิธีก็เหมือนเดิม บีบบีบบีบเลยครับ บีบถุงวิธีจะถุงออกนี่ครับง่ายๆไม่ต้องไปฉีกไม่ต้องอะไร อืม ดินที่เรา ดินที่เกาะดินที่เกาะมากับต้นไม้ก็ไม่แตกครับนี่ รากเต็มเลยครับ นี่ตัวนี้รากเยอะมากเลยสวยมาก อืม จะตั้งไว้ตรงกลางเหมือนเดิม นี่ นี่ก็ดินที่เราเตรียมมาอ่าดูดินอีกสักรอบครับนี่เพื่อการเสียเวลา นี่ ใส่ดินเข้าไป เอาให้เต็มเหมือนเดิมครับ อืมมือเขี่ยเขี่ยเขี่ย อืมใส่ให้เต็มสักหน่อยครับ เวลารดน้ำจะได้ไม่ ยุบลงเยอะ ใส่แล้วก็มือเขี่ยๆแบบนี้ครับ อืมเสร็จแล้วครับเตรียมถาดรอง นี่ตั้งบนถาด นี่เสร็จแล้วครับต่อไป เราก็จะหาน้ำมาลดแล้วครับนี่นะครับต้นไม้ที่เราได้ ต้นจำปีครับ ปลูกจำปีในกระถางนี่ครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ปลูกปุ๊บหอมปั๊บเลยเพราะมีดอกติดมาอยู่แล้ว นี่ขั้นตอนขั้นตอนต่อไปเราก็รดน้ำครับ รดน้ำไปเลยครับเอาชุ่มๆฉ่ำๆไปเลยครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมันตายครับ อืม เห็นไหมครับน้ำก็จะไปอยู่ ตามถาดก็มีครับกักเก็บน้ำไว้ ให้มันกินได้หลายวัน อืมนี่ครับรดแบบชุ่มๆฉ่ำๆไปเลยครับนี่ เต็มไปเลยครับ เห็นไหมครับนี่ น้ำอยู่ได้หลายวันครับ มีถาดก็ดี สำหรับ คนขี้เกียจครับไม่ต้องรดน้ำหลายวันเดี๋ยวราก